นี่ตอนนี้เรามากินไชเท้าทอดเผือกทอดนะครับ ก็หกชิ้นยี่สิบบาท แต่ว่าซันจะกินเป็นเอ่อเผือกนี่เผือกสี่สิบก็จะได้ประมาณสิบสองชิ้น อยู่ที่ถนนข้าวหลามมาทุกคนเนี่ยก็คือแบบว่าเดี๋ยวเดนถ้าใครมาก็มาจากแบบรถไฟฟ้าหัวลำโพงได้แล้วก็เดินออกมาประตูหนึ่งนะครับพอออกประตูหนึ่งปุ๊บเดินมานิดเดียวนี่เห็นไหมมันก็จะมีแบบว่าร้านค้าแบบเยอะแยะมากมาย ตอนนี้คือซันมาสั่งไปแล้วเนาะสั่งเป็นแบบเอ่อเผือกทอดสี่สิบบาท อันนี้รับเงินสดนะฮะ นี่ นี่น่ากินมาก
รอแป๊บนึงค่ะ มีสองอย่างนะ ไปแล้วจัดแล้วจัดเรียบร้อยแล้ว ของเฮียแยกเป็นสองชิ้นใช่เปล่า ทำเป็นสองถุงกับถุงเดียวรวม ไม่จะรวมถุงอย่างนี้
เออแยกถุงแล้วก็รวมเหรียญในถุงเดียวได้
เอารวมได้นะ
รวมได้แต่แยกเองข้างใน
เอาได้เองก็ต้องแยกค่ะ
นี่ทุกคนเห็นไหมมีไชเท้าทอดเผือกทอดหกชิ้นยี่สิบ นี่น่ากินมาก ใครสนใจก็ลองแวะมาถนนข้าวหลามนะ แล้วก็เตรียมเงินละรอแล้วโอ้หอมหอมมาก หอมหอมมาก <laughs> น่ากิน จ้ะ มาได้เลย คนเยอะมากเลยแถวเนี้ย ห้าโมงเย็นถึงประมาณสองทุ่ม ไว้ น่ากิน นี่ทุกคนแบบอย่าลืมมา ช้อปปิ้งนะครับนี่ของคุณแม่ก็คือ มาขายประมาณห้าโมงเย็นแต่ว่าถ้าหมดเร็วประมาณสักสองทุ่มก็เก็บแหละ น่ากินมาก หอมมากอ่ะ มีเผือกกับหัวไชเท้า แต่ว่าฉันชอบกินเผือกเลยเอาเป็นเผือกหมดล้วนนะฮะ นี่นะครับ ขอบคุณครับ ได้มาแล้ว <laughs> สี่สิบบาททุกคนเยอะมาก สิบสองชิ้น เดี๋ยวขอแบบ คือมาคนเดียวนะ มันก็จะยากนิดนึงนะในการที่แบบว่าโอ้โอ้โอ้ รีวงรีวิวว่าโอ้ โอ้เนี่ย เออโอ้โอ้ร้อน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  อืม กรอบมากอะ อร่อย แต่ว่าไม่ใส่น้ำจิ้มนะ อร่อยดี อืมนี่มาเลย อยู่ตรงข้ามกับร้านข้าวแกง อร่อยมาก มันอร่อยอ่ะ ทีแรกว่าจะเก็บ <laughs> ว่าจะเก็บไปกินที่บ้านนะทุกคน มันอร่อยอ่ะ อืมก็ต้องกินแบบคือเราไม่จิ้มเลยนะ มันมันอ่ะ มันมันมันกรอบ ทีแรกว่าแบบ ซื้อชิมเล่น สรุปก็คือ <laughs> น่าจะกิน น่าจะกินจริงจังแล้วเนี่ย <laughs> ไปซื้อใหม่ได้ไหมอะซื้อกลับบ้าน อันนี้คือซื้อกิน กินแล้วเพลินมากเลย อือชอบ